ว่าที่เจ้าของใหม่ สื่อเผยเซอร์จิมจ้องโละสามแข้งผี พร้อมเสริมอีกสองตำแหน่ง ความเคลื่อนไหวของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด หลังเซอร์จิมแรดคลิฟใกล้บรรลุข้อตกลงในการซื้อหุ้นสโมสร ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มูลค่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์ หรือว่าราวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท จากตระกูลเกลเซอร์ เจ้าของทีมคนปัจจุบัน ล่าสุดเซอร์จิมตกเป็นข่าวว่ามีแผนยกเครื่องทีมใหม่ โดยจะโละสามผู้เล่นที่ทำผลงานได้ไม่คุ้มค่าตัวออกไปในตลาดนักเตะรอบสอง เปิดทำการเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ประกอบด้วยอองโทนี่ มาซินยาร์ เจดอน ซานโซ และอันโทนี่ นอกจากนี้ยังเตรียมจัดงบเสริมทัพอีกสองตำแหน่ง คือแนวรุกที่เล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่ง และแบ็คขวาที่ยังไม่พอใจผลงาน กับมาตรฐานการเล่นของดิโอโก้ ดาโล กับอารอน วานบิสกา ครั้งนี้ก็เพื่อลุ้นตีตั๋วไปเล่นศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเอง ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ